สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างจะพามาอ่านค่าของตัวเลขที่หน้าปัดปั๊มลมนะคะเนาะตัวนี้คือเกหน้าปัดปั๊มลมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านค่ากัน แล้วก็จะมาดูความหมายของตัวเลขแต่ละตัวรอบนอกและรอบในนะคะว่า ตัวเลขเหล่านี้ มีความสำคัญอย่างไรนะคะ นี่คือปั๊มลม oil free เดี๋ยวเมียช่างจะซูมตัวให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
การอ่านค่านะครับเลข0เลข2เลข4เลข6ไอ้พวกนี้คืออะไรนะครับ8 10 12พวกนี้ ตัวเลขมันคืออะไรนะครับ ถ้าเป็นด้านในเนี่ย ปกติ มันก็จะเป็น ถ้าเป็น ที่เขาเรียกตามที่เขาเขียนไว้นี่ก็จะเป็นบาร์นะครับ มีคำว่าบาร์อยู่นะ ตรงนี้นะ แล้วก็มี กิโลนะครับ ก็ ตั้งแต่0มาถึงเลข2นี่ก็คือ ก็จะเท่ากับ2กิโลนะครับใน2กิโล ขึ้นมาเลข4ก็คือ4กิโลนะครับตัวนี้นะ ตรงเลข6ก็6กิโลก็ไล่มาเลยนะครับ8กิโล
จนถึงเลข 12 ก็คือ 12 กิโลนะคะสำหรับรอบในนะคะ คือบาร์เนาะ ตัวเลขสีดำนะคะ ตัวเลขจะใช้สีดำเดี๋ยวเรามาดูรอบนอกตัวเลขสีแดงกันค่ะ
ส่วนตัวสีแดงนะครับตัวสีแดงนี้คืออะไรนะครับตัวสีแดง0 30 60
90
90
120 150
120 150 180คืออะไรนะครับ เราเคยไปเติมน้ำมันตามปั๊มไหมครับที่มันจะมีตู้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันจะบอกตัวเลขนะครับคือไอ้ตัวรอบนอกเนี่ยตัว PSI นี่ก็คือตัวนั้นนะครับตัวเดียวกันนะ มันจะบอกตัวเลขค่าตัวนั้นนะครับเวลาเราเติมมอไซค์ก็จะเติมไม่เกิน30นะครับ เราก็จะกดอยู่ที่ประมาณ20กว่าก็มันก็จะได้ค่าเท่าตัวนี้นะครับถ้า
ถ้าเป็นดิจิตอลก็คือจะเป็นรอบตัวเลขสีแดง
ประมาณเราเติม25แต่ตัวนี้มัน30มันก็จะเท่ากับเราจะเติมไม่เกิน30นะ สำหรับล้อมอไซค์นะถ้าเป็นล้อรถใหญ่ก็จะเติม เยอะขึ้นมานะครับเป็น40นะ30กว่า40นะ ถ้ารถบรรทุกบางคันก็จะเติม บางคันก็จะเติมถึง100ก็มีนะครับถ้าถึง100ก็จะ นี่นะครับขึ้นมาก็จะเกิน90นะครับ
ตามขีดเลยค่ะเนาะเกิน90มานิดนึงก็จะเป็น100นะคะเนาะ
นี่เป็นค่าบอกความละเอียดของ เป็น PSI นะครับ PSI มันจะบอก
PSI ก็คือ
เป็นตัวเลขนะครับ มันจะเหมือน1
เป็นตัวเลขนะคะถ้าตามปั๊มมันจะไม่มีเกแบบนี้
ถึง 100นะครับตัวนี้ก็จะประมาณ1 ถึง 180นะ แต่ส่วนใหญ่จะเติมอยู่ที่ไม่เกิน100นะ ถ้าเป็นรถบรรทุกนะครับ ก็ ถ้าวัดเป็นกิโลมันก็จะความละเอียดมันก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่า PSI นะครับเขาก็เลยมีตัวเลขให้ดู2แบบนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเปรียบเป็นหน่วยชั่งกิโลก็คือเป็นจำนวนขีดกับจำนวนกิโลนะครับ ก็ง่ายๆนะครับนะให้เราคิด ว่าสมมติเราไปตามปั๊มตัวเลขดิจิตอลที่เราดูมันก็จะเป็นจำนวนด้านนอกเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับที่เราไปเติมลมนะ เราจะเติมเท่าไหร่ก็เนี่ยเป็นจำนวนตัวเลขพวกนี้นะ แต่ถ้าตัวจำนวนข้างในมันเป็นกิโลนะครับเป็นกิโลมันก็จะเป็นของปั๊มลมว่าปั๊มลมตัวเนี้ยมีแรงอัด กี่กิโลนะครับกี่กิโลกี่บาร์นะครับประมาณนี้นะ
ก็เหมือนถ้าเราจะตั้งไว้ที่8กิโลก็ปรับไปที่เลข8แล้วปั๊มลมก็จะตัดนะคะซึ่งการปรับตั้งแรงดันเกปั๊มลมนะคะเมียช่างก็ทำคลิปไว้นะคะเนาะแล้วก็การซ่อมปั๊มลม oil free ก็ทำคลิปไว้นะคะก็ติดตามรับชมได้เข้าไปที่โปรไฟล์ช่องนะคะ แล้วก็หาได้เลยค่ะเนาะไปที่ playlist นะคะหรือไม่ก็กดที่ตัว i เดี๋ยวเมียช่างจะแปะลิงก์ มอเตอร์ปั๊มลมมอเตอร์โรตารี่ไว้ให้นะคะเนาะ มีช่องทางให้เลือกชมเยอะค่ะจบคลิปนี้ก็จะมีท้ายคลิปก็จะมีคลิปซ่อมอีกมากมายนะคะติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ถ้า FC ท่านใดชอบเมียช่างฝากกดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องเมียช่างด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ